ซื้อบัตร ให้กับทีมงานที่ออกจำหน่าย
ชมรม ทหารกองหนุนรักษาชาติ วันนี้เรา มีความ ประสงค์อย่างยิ่งที่จะได้ทำคุณประโยชน์ให้ กับ บ้านเมือง แล้วก็ เราได้มาพร้อมๆกัน ในวันนี้นั้น
กำหนดการจัดงานคอนเสิร์ต วงดนตรี The Police หนึ่งเก้าหนึ่ง ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น หน้าห้องจัดงานโรงแรมไออุ่นรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ ครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะฮะก็มีดังนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อดำเนินงานด้านสาธารณประโยชน์ ทั่วประเทศไทย สอง เพื่อเป็นทุนการศึกษา บุตรธิดาของสมาชิกชมรมทหารกองหนุนป้องกันชาติ จังหวัดสระบุรีนะครับ สาม เพื่อจัดตั้งเป็นกองทุนช่วยเหลือสมาชิกของชมรมทหารกองหนุนป้องกันชาติที่เดือดร้อนจากการประกอบอาชีพ เจ็บป่วย ผู้ป่วยติดเตียงทุพพลภาพ
เราไทยเป็นเจ้าของประเทศที่ เป็นศูนย์เป็นศูนย์รวมนะครับทำ ทำให้ครบตามที่ ปากเราร้องนะครับนะครับ อันนี้ครับสำคัญมาก อันนี้ คนไทยเรา ถ้าไปลืม ลืมสิ่งที่ รักสามัคคี เขากลายเป็นเป็นของแถม มีความหมายอย่างด้วยอุปถัมภ์ เพราะฉะนั้นเรา เพลงนี้ที่ชื่อว่าเพลงธงชาติ เพลงธงชาติไม่ใช่เพลงชาตินะเพลงธงชาติ ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ เห็นผืนธงทีไร น้ำตาแทบจะไหล ให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยใจลงโบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเหลียวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากผืนธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้น สันติสุขจะคืนมา
การทำงานครั้งนี้ไม่มีการบังคับให้ซื้อบัตรซื้อตั๋วใดๆทั้งสิ้น หรือการเรี่ยไรไม่มีนะครับไม่มีการเรี่ยไรใดๆทั้งสิ้น เป็นการจำหน่ายบัตรสนับสนุนบัตร ทุกท่านสามารถจัดซื้อบัตรได้กับทีมงาน ที่ออกประชาสัมพันธ์และจำหน่ายบัตรครับ ครับพบกันวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น หกโมงเย็นถึง สามทุ่มครึ่งนะครับ ณ โรงแรมไออุ่นรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับผม
สวัสดีครับ ขอเรียนเชิญ เพื่อนสื่อมวลชนที่เคารพทุกๆท่านครับ รวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วไปนะครับ ในพื้นที่ จังหวัดสระบุรีของเรา และพื้นที่ใกล้เคียงครับ เราจะ ได้ทำการ จัดกิจกรรมคอนเสิร์ต เป็นการกุศลนะครับ ด้วย วงดนตรี The Police หนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่ง คณะ ของเรา ประกอบด้วย ผู้ดูแลผู้ดำเนินงาน ชมรม ทหารกองหนุนรักษาชาติ มีท่าน จอมคชาธีรปรีชา ในนามประธานชมรมทหารกองหนุนป้องกันชาติส่วนกลางกรุงเทพมหานคร ก็จัดงานครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการหารายได้ส่วนหนึ่ง ให้กับทหารกองหนุน และทหารผ่านศึก ที่ได้รับความเดือดร้อน จากการประกอบอาชีพ จากความเจ็บป่วย มีผู้ติดเตียง ป่วยติดเตียง มีผู้ทุพพลภาพ มีผู้ที่ขาด คนอุปการะดูแลนะครับ และ เมื่อ มีการเสียเสียชีวิตลง เราก็จะ ดูแล ท่านที่มีปัญหาเหล่านี้ รวมทั้ง การจัดหารายได้ครั้งนี้นั้น จะ เพื่อเป็นทุนการศึกษาบุตรธิดา ของสมาชิกชมรมทหารกองหนุนป้องกันชาติจังหวัดสระบุรี แล้วก็ รายได้นี้จะดำเนินงานด้านสาธารณประโยชน์ ทั่ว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 ไปทั่วประเทศ เท่าที่ ชมรมของเรา จะมีโอกาสได้ ดำเนินการได้นะครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับครับ